ผมนะครับจะเอารถแลมโบกินี่ของผมไปขายครับผมพูดจริงๆครับไปขายครับผมโอเคนะทุกคนครับก็รถผมก็กำลังจะโดนเอาไปแล้วนะครับเราจะไม่ได้เจอเจ้าแลมโบลูกรักของผมไม่ ผมทำใจไม่ได้ ไม่เอา เขามีเรื่องสำคัญจะบอกสำคัญจริงเขาเอารถแลมโบไปขายแล้วนะเขาไม่มีปัญญาผ่อน
อะไร แล้วแต่มึงอะแค่นี้นะ
แก เอา โอเคครับทุกคนครับวันนี้ก็เป็นคลิปที่สองที่ผมทะเลาะกับพี่กี้ผมเพิ่งตื่นแต่ดูทีมงานผมนะฮะแต่ละคนนี่ สบายจริงไอ้เหี้ย สบายจริงๆ หลับสบาย ลองโทรหามันดูครับ เฮ้ยตายจริง ตายจริงไอ้กอนตาย ลูกไอ้สัตว์มาถ่ายคลิป ลูกไอ้ ลูก ไป เหลือไอ้เพชรเร็วไปปลุกมันมานี่ ลูกสภาพแต่ละคนหัวเป็นซุปเปอร์ไซย่าหมดเลย ไอ้เหี้ยนี่รู้ตัวเร็ว ไอ้เหี้ยนี่รู้ตัวเร็ว ลุกไปถ่ายคลิป อันนี้มันเป็นผู้มีความสามารถของราชาฮาคิสังเกต
คือแบบเขาดึงร่างกลับมาได้ไวมาก
สามารถแบบย้ายไปอยู่ได้สองที่
ใช่ครับ
โลกแห่งความฝันแล้วก็โลกแห่งความจริงคู่กัน
เหมือนเหมือนเขาถอดจิตไปอะพี่แล้วทีนี้มีคนรบกวนร่างเขาปุ๊บเขากลับมาเลยปุ๊บ
หลับสามารถคุยกับกูได้ ครับบอสใช่โอเคอะไรครับบอส คุยกูรู้เรื่องด้วยถามอะไรก็ตอบหมด
อาการสลืมไปเลย
ไปลุกไปถ่ายคลิปโอเคครับทุกคนครับก็วันนี้คอนเทนต์อะไรเดี๋ยวเราติดตามกันครับผมอ่ะ intro มา ก็โอเคครับทุกคนครับในคลิปนี้นะครับเป็นคลิปต่อจากคลิปเมื่อวานเลยนะครับหรือว่าเป็นคลิปต่อจากคอนเทนต์ที่ผมทะเลาะกับแฟน อี พี แรกก็คือต่อกันเลยตื่นเช้ามาก็คือวันที่ผมกินข้าวเสร็จไปนอนตื่นมาถ่ายเลยในวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการเรียกร้องความสนใจกับพี่กี้นะครับผมคือผมนะครับจะเอารถ แลมโบกินี่ ของผมไปขายครับผมพูดจริงๆครับไปขายครับผม ไม่มีใครห้ามกูหน่อยเหรอ <laughs> ล้อเล่นครับผมผมไม่ได้เอาไปขายนั่นเองนะครับแต่ว่าผมนะครับจะบอกพี่กี้ว่าผมเนี่ยเอาไปขายแต่จริงๆแล้วผมเอาไปทำอะไรผมนะครับจะเอาไป เปลี่ยนสีนั่นเองอ่านี่
เปลี่ยนเป็นสีอะไรดีครับเนี่ย
ก็รอชมรอชมว่าจะได้เป็นสีอะไรจะได้เป็นลายอะไรนะครับผมรอชมแต่เรามายืนคุยข้างนอกครับเพราะว่าข้างในเสียงมันก้องนะครับผมก็เอาไปเปลี่ยนร้านพี่บอยสติ๊กเกอร์ปากน้ำอะครับผมทุกคน ถ้าเปิดคลิปแกเป็นไง ไอ้ลุงเป็นไรวะนะทำภาพเปิดคลิปบอยสติ๊กเกอร์ปากน้ำแก่แล้วทำตัวเป็นเด็ก <laughs> หยอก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 ใครอยากเปลี่ยนสติ๊กเกอร์ก็ไปเปลี่ยนร้านพี่บอยสติ๊กเกอร์ได้นี่อย่างนี้เลย
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง
นี่นี่
และสองนิ้วโป้งเอาไปเลย
เฮ้ย อย่างนี้เยี่ยมเลยคุณภาพจริงดีครับดีจริงเปลี่ยนให้ยูทูบเบอร์มาหลายคนแล้วนะครับผมเดี๋ยวพอผมมาเปลี่ยนสีใช่ไหมผมก็จะมาบอกพี่กี้ว่าผมเนี่ยเอาไปขายเออแต่ก็คือคงไม่ได้คุยกันไม่รู้คลิปนี้จะได้เห็นพี่กี้หรือเปล่านะเออเพราะว่าทะเลาะกันอยู่ไม่คุยผมยังไม่ได้คุยไม่ได้เห็นหน้ากันเลยนะครับผมก็คนที่คอยส่งน้ำส่งข้าวพี่กี้ก็เป็นก่อนมันไม่ออกจากห้องจริงอะเนาะ
ใช่ฮะไม่ออกเลย
คือผมจะเอาเข้าไปให้ก็ถามก่อนเคาะก่อนถ้ามีเสียงผมอยู่ก็คือไม่ไม่เปิดนะครับผมเมื่อผมเรียกร้องความสนใจขนาดนี้แล้วเขาต้องหันมาแบบคุยกับผมบ้างแหละอย่างน้อยก็ต้องหันมาด่าผมบ้างแหละกูว่า
ต้อง ต้องต้องมีต้องมีบ้างแหละพี่
ใช่ยังไงต้องหันมาด่าผมบ้างแหละผมว่าเออถ้าในท้ายคลิปไม่มีอะไรผมอาจจะพูดเรื่องรถอีกรอบนึงผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็พูดไปอาจจะสรุปเรื่องที่ไม่เคยพูดทำไมถึงเอาคันนี้ได้มาไงทำไมเหมือน เอส พี ดี จังอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวพูดท้ายคลิปแล้วกันเอาว่านะครับหากใครชอบให้ผมมาถ่ายคลิปตอนที่ผมทะเลาะกับพี่กี้อยู่กดไลค์ผมหน่อยแล้วกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับใครที่เข้ามาดูใหม่กดติดตามให้หน่อยให้ถึงเจ็ดล้าน subscribe นะครับผมแล้วก็ใครที่กดติดตามแล้วมันไม่แจ้งเตือนให้กดยกเลิกติดตามแล้วกดติดตามให้ใหม่หน่อยนะครับผมกดติดตามใหม่แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยและเลือกกระดิ่งเป็นทั้งหมดให้หน่อยนะครับผมจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปและจะได้แจ้งเตือนตรงเวลาเป๊ะๆนะครับผมโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมเรียกรถสไลด์มาแล้วก็เอาไปร้านพี่บอยสติกเกอร์เพื่อเอารถเราไปแต่งผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนระหว่างรอรถสไลด์นะครับทุกคนขอตัดไปตอนรถสไลด์มาเลยนะครับไม่รู้จะมาดึกเปล่าโอเคครับทุกคนครับตอนนี้รถสไลด์มาแล้วนะครับผมจะสตาร์ทรถแล้วก็เอารถผมขึ้นรถสไลด์นะครับผมพี่กี้เนี่ยต้องได้ยินเสียงต้องแอบดูแล้วก็ต้องสงสัยบ้างแหละผมว่ามา กว่าจะมานี่ก็มาดึกเลยนะครับทุกคน ลาก่อนนะลูกพ่อ กูจะร้องไห้ทำไมเนี่ย โอเคนะทุกคนครับก็รถผมก็กำลังจะโดนเอาไปแล้วนะครับเราจะไม่ได้เจอเจ้าแลมโบลูกรักของผม ไม่ ผมทำใจไม่ได้ ไม่เอา วิ่ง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 ใหม่วะ ดูสิว่าวันนี้พี่กี้เขาจะมีปฏิกิริยาอะไรไหมแล้วผมจะโพสต์ใน เฟสบุ๊ค นะครับว่าขายแล้วนะครับ ดูสิว่าพี่กี้เห็นนะครับพี่กี้เขาจะออกมาด่าผมหรือเปล่าวันนี้แหละผมจะต้องได้คุยกับพี่กี้บ้างแหละ ไปรอดูกันครับ โอเคครับทุกคนครับผ่านไปประมาณสองชั่วโมงแล้วพี่กี้ก็ยังไม่มีวี่แววปฏิกิริยาที่จะโทรหาผมเลยนะครับว่าทำไมถึงเอาแลมโบออกไปนะผมอุตส่าห์ลงทุนเอาแลมโบไปขายนะครับเพื่อจะไปซื้อแม็กลาเรนนะครับพี่กี้เนี่ยก็ยังเกือบไม่ยอมโทรมาเลยนะครับทุกคนครับ
มึงบ่นอะไรของมึงมึงบ่นอะไรของมึง
แต่ว่าเหตุการณ์ตอนนี้ครับคือผมนั่งเล่นเกมกับจานทีมครับแล้วอยู่ดีไอทีมมันอยากเล่นเกมเกมหนึ่งเว้ยแต่ว่าแม่งโหลดนานคือสายเน็ตข้างบนของผมแม่งได้แค่ร้อยกิกไงมันก็เลยบอกว่าให้ผมยกคอมมาข้างล่างแล้วบ่าผมยกคอมผมมาข้างล่างอีกเป็นไงนี่คอมของยูทูบเบอร์เจ็ดล้าน sub นะครับทุกคนครับสภาพเป็นอย่างเงี้ย คือผมขอย้ำนะเว้ยว่าเป็นคอมของยูทูบเบอร์สาย cast เกมเจ็ดล้าน sub สภาพอย่างเงี้ย เจ็ดล้าน sub สาย cast เกมนะครับทุกคนครับแต่คอมผมที่ใช้ทุกวันนี้คือแบบนี้ครับจริงๆแล้วมันมีตัวที่ดีกว่านี้นะครับที่เคยซื้อไปประมาณ สองแสนกว่าบาทแต่ไม่ได้ใช้เพราะว่าเคสมันเสียงดังไม่ชอบก็เลยใช้ตัวนี้เคสเล็กแหมสเปคแน่นนั่นเองผมแต่ถามว่ามันไม่ได้ไม่ได้แรงไปขนาดนั้นแต่ก็คือในระดับกลางๆนะครับเนี่ยเนี่ยมาโชว์ดูดูดูถ้าผมง้อพี่กี้ไม่ได้ อี พี หน้าครับผม
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
ซื้อมาแล้วชุดโกโกวาใครที่อยากดูรอดู อี พี หน้านะครับผมจะเอาชุดโกโกวาใส่ไปง้อแฟน <laughs> แต่รอดูรอดู อี พี นี้ยังแล้วกันอ่ะก็ระหว่างรออยู่ดีก็มีของมาส่งนะครับก็คือโชว์เลยแล้วกัน YouTube ประเทศไทยขอแสดงความยินดีท่านเป็นหนึ่งในสิบอันดับครีเอเตอร์ยอดนิยมบน YouTube ประเทศไทยนั่นเองขอบคุณมากๆครับ YouTube ขอบคุณมากครับผมได้ทุกปีเลยไอ้ไม่ได้ทุกปีเดี๋ยวได้มาสองปีแล้วอ่าฮ่าว้าวเขาทำมาแบบขรุขระนะครับผมจะบ้าเลย มีสองชั้นว่ะ อุ้ย กูชอบกระดาษแบบนี้มันดูแบบเพิ่มความไฮโซ นี่ MNJ TV แต่ถามว่าผมตื่นเต้นกับของพวกนี้ไหมไม่ครับผมผมไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับของพวกนี้สักเท่าไหร่ก็ดีใจที่ได้ดีใจผมอยากจะบอกทุกคนว่าผมเจ็ดล้าน sub แล้วเนี่ยผมยังไม่มีโล่แสนนะโล่ล้านผมก็ไม่มีไม่ได้ขออ่ะน่าจะเอาไว้ตั้งโชว์ตรงไหนสักที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวหาก่อนไม่รู้โชว์ตรงไหนอันนี้ก็เป็นอันนี้ผมภาคภูมิใจอีกอันหนึ่งได้อันเมื่อปีที่แล้วอันนี้อาจจะเป็นหนึ่งในสิบอันดับ creator แต่อันนี้เป็นยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะเออก็คือแบบในยูทูบเบอร์ทั้งหมดในประเทศไทยครับผมคือผมคืออันดับหนึ่ง
แอปหน่อยละกัน
เราเล่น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 จริงๆแล้วไม่ค่อยสมควรได้เท่าไหร่เพราะว่ามีพี่ๆคนอื่นที่เขาสมควรได้มากกว่าแต่ว่าเขาอาจจะวัดจากหลายๆอย่างหลังบ้านนะครับผมก็เลยได้มานะครับก็ยินดีนะชีวิตนึงเคยเป็นระดับหนึ่งของ YouTube นี่ก็คือแบบ ประสบความสำเร็จแล้วนะครับผมแต่ว่าตัวผมเองอะผมมองว่าคนอื่นนะแบบเขาควรได้มากกว่าผมแต่ผมได้มาก็ขอบคุณครับแล้วก็ขอบคุณกับรางวัลล่าสุดนี้ด้วยนะครับผม รอดูเร็วๆนี้เดี๋ยวแต่งเสร็จจะเป็นยังไงนะครับทุกคน เปิดบ้านมาไม่เจอแลมโบเพื่อน
ทำไมอ่ะ
เราแลมโบไปขาย ก็นะครับทุกคนครับก็ในคลิปนี้ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะผมแบบไม่มีพิกกี้แล้ววันก็ไม่มีกำลังใจถ่ายคลิปใช่ไหมก็ ฮะกินไก่หมายความว่าไงเพื่อน
กินไก่ไง
ทุกคนครับการกินไก่ที่จานทีพูดเนี่ยหมายถึงการไปลงอ่างนะครับทุกคน ในแก๊งหัวฟ้าเนี่ยคำว่าสาวๆเนี่ยจะเรียกแทนว่าไก่ไปเที่ยวผู้หญิงอะไรเงี้ยก็จะเรียกว่าไปกินไก่อะไรเงี้ยแบบเฮ้ยเจอเจอสาวเอ้ยเจอไก่อะไรเงี้ยหรือว่าใครที่อยากจะรู้ว่าทำไมพวกเราถึงเรียกว่าไก่ยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังในคลิปหน้าเออมันมันมีต้นตอนะทำไมถึงเรียกสาวๆว่าไก่มีมีมีต้นตอโอเคครับผมจะพูดถึงเรื่องรถละกันเจ้าแลมโบของผมเนี่ยหลายคนก็ยังกังขาอยู่ว่าเอ๊ะทำไม ราคารถผมถึงสี่สิบล้านจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ถึงสี่สิบล้านมันประมาณ สามสิบแปดจุดเก้า เพิ่มอีกล้านหนึ่งก็สี่สิบล้านใช่ไหมผมก็เลยพูดไปสี่สิบล้านแบบปัดตัวเลขไปก็หลายคนก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงราคาเท่านั้นเพราะว่ามันคือรุ่นเดียวกับ เอส พี ดี ไม่ใช่หรอจริงๆแล้วคนละรุ่นกันคนละรุ่นกันอันนี้บอกให้รู้เฉยๆ เอส พี ดี เนี่ยเป็น Lambo Huracan Evo ราคา ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ล้านแต่ของผมเนี่ยจะเป็นตัว Performante หน้าตาเนี่ยมันจะคล้ายๆกันแต่ของผมเนี่ยจะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วก็แรงม้าเยอะกว่ารถเบากว่าเป็นตัวแรงกว่าแล้วก็มีไม่ถึงสิบคันในไทยพูดอย่างนี้เหมือนอวยรถตัวเองแต่ที่ผมพูดทั้งหมดมันคือเรื่องจริงไม่ได้ขิงเพราะว่าผมไม่ใช่สายขิงอยู่แล้วบอกให้ฟังไหนๆได้โอกาสพูดนะครับภายนอกอาจจะคล้ายๆกันของผมแตกต่างตรงที่มีปีกมีฟอสคาร์บอนแล้วก็มีริ้วข้างเป็นแสบแถบสี แต่ว่าภายในเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันราคามันก็เลยอัพขึ้นไปเลยแพงกว่าแต่ว่ามันดีเหมือนกันแหละแล้วก็ราคาคันนี้ใช่ไหมผมบอกว่ามือหนึ่งมันสามสิบแปดล้านแต่ว่าจริงๆแล้วผมได้มามือสองนะครับมือสองเนี่ยราคามันอยู่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าล้านก็คือลดจากราคามือหนึ่งมาสิบล้านนะครับผมผมก็ได้มาในราคาประมาณนั้นแล้วก็การที่ได้มาเนี่ยก็ได้มาจากเงินที่ได้จาก YouTube ตอนนั้นนะผมเนี่ยมีการลงทุนคริปโตด้วยถามว่าเล่นคริปโตเนี่ยมานานแค่ไหนนะครับผมก็ใครที่ชอบผู้ชายที่แบบท้าทายแล้วก็ชอบผู้ชายที่แบบมีความเสี่ยงแนะนำ MNJ TV ครับผมอยากจะบอกว่าผมเข้า Dogecoin ตอนยี่สิบสองบาทครับทุกคนครับ แล้วผมไม่ได้เข้าธรรมดาครับผม all in ด้วยฮะ <laughs> ผมเข้า Dogecoin ตอนยี่สิบกว่าบาทนั่นเองนะครับผมคือโหใครที่อยู่ในวงการนี้จะรู้เลยว่าแม่งเจ็บชิบหายนะครับทุกคนครับก็เล่นนานมากนะครับผมแล้วก็ผมเนี่ยได้จากคริปโตค่อนข้างเยอะเยอะกว่า YouTube เนี่ยหลายหลายเท่ามากนะครับผมแล้วพอผมเนี่ยมีเงินก้อนที่ได้จากคริปโตเนี่ยผมก็ไม่ได้ออกมาใช่ไหมผมก็เอาเงินที่ได้จาก YouTube เนี่ยไปใช้เลยใช้เรื่อยเปื่อยเลยนะครับผมก็คือใช้ซื้อรถเลยแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังจะเอาเงินจาก YouTube ก้อนนี้ไปลงทุนต่อแต่ว่าดันไม่ได้เอาไปลงทุนดันเอามาซื้อรถก่อนนะครับผมอ่าคือเอาง่ายๆนะครับเงินที่ซื้อรถก็คือเงินคริปโตผมดาวไปทั้งหมดสิบเอ็ดล้านผมออกพร้อมอาจารย์ทีมถ้าใครที่อยากจะรู้ว่าไอ้ทีมเนี่ยมันออกเท่าไหร่มันซื้อยังไงมันซื้อคันนี้ได้ยังไงก็ลองไปฟังช่องมันดูเผื่อว่ามันจะทำคลิปบอกนะครับทุกคนไงเพื่อนนายขิงซิว่านายซื้อมาคันละเท่าไหร่ ไอ้เหี้ยเอาลอกตักอะไรของมึงเนี่ย
ซื้อมาประมาณสิบเจ็ดล้านละครับ
สิบเจ็ดล้านเองอะเนาะอืมก็เฟอร์รารี่อะครับเฟอร์รารี่สิบเจ็ดล้านก็แพงกว่าแลมโบอีกอะแพงกว่าแลมโบธรรมดาอีกอะธรรมดาสิบห้าสิบหกล้านเองอะแพงกว่าแลมโบพี่บอยอีกไอ้เหี้ยมึงคือดีทีมึงดู
ออกมาดาวอีก
หยอกเล่นพี่หยอกเล่นพี่บอยหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นเอาง่ายๆคือเราได้มาจากสกุลเงินคริปโตนั่นเองนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องภาษีครับผมจ่ายนะครับถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับผมก็นะครับทุกคนครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องรถถ้าอยากรู้ลึกๆเพิ่มๆจริงๆเดี๋ยวจะทำคลิปอธิบายให้ฟังว่าตอนไปซื้อเป็นยังไงตัดสินใจซื้อได้ยังไงและทำไมถึงเลือกสีนี้นะครับจริงๆแล้วไม่ได้จะเลือกสีนี้นะครับผมผมเป็นคนไม่ค่อยชอบสีส้มถามว่าสีส้มสวยไหมพูดตรงๆครับสวยจานทีมก็ชอบสีส้มสีส้มสวยแต่ความชอบของเรามันไม่ใช่สีส้มไงเข้าใจใช่ไหมก็ดูร่างกายผมดิดำแดงเท่านั้นชีวิตผมดำแดงฟ้าเท่านั้นสามสีในชีวิตเนี่ยดำแดงน้ำเงินเนี่ย มีอยู่กี่สีชีวิตผมมีแค่นี้เพราะฉะนั้นคือผมไม่ค่อยชอบสีส้มนะครับผมแต่มันเลือกไม่ได้ท้ายคลิปนี้เดี๋ยวเราลองโทรหาแม่กี้ดูดีไหมเออลองโทรหาแม่กี้ดูนะครับผมไปว่าแม่กี้จะรับโทรศัพท์ผมหรือเปล่าไปเดี๋ยวเราเข้าไปโทรในบ้านขอให้เขาไม่ตัดสายกูก็พอใจแล้ว
มีอะไร
ทำทำอะไรอยู่
ทำไมอ่ะ มีอะไร
เขามีเรื่องสำคัญจะบอกสำคัญจริงเขาเอารถแลมโบไปขายแล้วนะเขาไม่มีปัญญาผ่อน
อะไร แล้วแต่มึงอ่ะแค่นี้นะ
แกเอา ที่ขนาดกูเอาแลมโบไปขายแล้วเนี่ยทำไมเขาถึงไม่สนใจเลยวะ อ่ะคลิปหน้าเจอกัน ชุดโกโกวามาดูกันว่าใครจะได้ใส่ไอ้กอน
ต้องเป็นพี่แล้วแหละ
อาจจะเป็นไอ้กอนก็ได้
ไม่ใช่แล้ว
ผมเห็นใน TikTok เขาบอกว่าถ้าอยากให้หายงอนต้องมาซื้อชุดโกโกวาให้นี่กูซื้อมาเลยโอเคทุกคนครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับชุดโกโกวาคิมิซึมิตะ ง้อแฟน
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา